โลกมีเรื่องราวเรียงราย เก็บงำความหมายซ่อนอยู่ ไม่ออกไปค้นไม่ออกไปดูยิ่งไม่รู้ใหญ่
ท่านผู้ชมครับคนค้นคนคืนนี้เป็นเรื่องราวของชายผู้หนึ่งนะครับซึ่งคล้ายจะมีชีวิตอยู่ตามลำพังบนเรือลำหนึ่งในแม่น้ำเพชรบุรีโดยที่มีใต้ท้องสะพานนั่นแหละครับที่เป็นหลังคาบ้านเขากินอยู่หลับนอนรวมทั้งทำมาหากินก็อยู่แต่ในเรือลำนี้นั่นแหละครับซึ่งจะว่าไปก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่คงไม่ใช่เรื่องธรรมดาถ้าเราจะบอกว่าชายผู้นี้มีอายุ106 ปีครับ
ชายชราผมสีดอกเลาร่างกายผายผอมโก่งงอ ผิวหนังเหี่ยวย่นบอกวงปีของชีวิต ที่ท่านผู้ชมได้เห็นนั้น คือปู่เย็นครับ ปีนี้ปู่อายุ105ย่าง106ปี ปู่ไม่ได้เป็นเพียงคนแก่ที่อายุ เลย100ปีแล้วแต่ทว่ายังแข็งแรง ถึงแม้ว่าหูของปู่จะตึงนิดหน่อยแต่ว่าดวงตาของปู่ก็ยังดีอยู่ ถึงแม้ว่าหลังของปู่จะโก่งงอแต่ปู่ก็ยังเดินเหินได้สะดวกคล่องแคล่วนะครับ ผมไม่ได้แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับปู่ ในฐานะที่เป็นสิ่งวิเศษมหัศจรรย์เจ้าของสถิติอะไร ในทำนองนั้นนะครับ แต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับคนแก่คนหนึ่ง ซึ่งมีความพิเศษคือ ถึงแม้ว่าอายุจะล่วงเลยวัยที่เรียกว่าไม้ใกล้ฝั่งไปแล้ว แต่ถ้าว่าหัวจิตหัวใจของปู่ยังดีอยู่ครับ ถึงแม้ว่าปู่อายุจะล่วงเลย100ปีไปแล้ว แต่ถ้าว่าปู่ยังคงยืนหยัดอยู่บนโลกนี้ด้วยลำแข้งของตัวเองอย่างทรนงครับ โดยที่ไม่ยอมให้วัยและสังขารมาเป็นอุปสรรคของชีวิต บ้านช่องห้องหอของปู่มีหรือไม่ อยู่ที่ไหน แล้วทำไมปู่ถึงต้องมาอยู่ในเรือ ลูกหลานญาติพี่น้องของปู่มีหรือเปล่า ทำไมถึงไม่ดูแลปู่ ปู่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในเรือเช่นนี้ไปอีกนานแค่ไหน วันนี้นะครับ บนเส้นบรรทัดของมิตรภาพ เมื่อช่องว่างระหว่างวัยเป็นเพียงช่องไฟของความสัมพันธ์ ในฐานะที่ผมกับปู่เป็นพวกกัน วันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมไปพบกับชีวิตของชายชราคนหนึ่ง ซึ่งเปรียบเสมือนตำนานหน้าสุดท้าย ของลำน้ำเพชรบุรี ติดตามได้ในรายการคนค้นคนคืนนี้ครับ
ปู่คิดว่าปู่โชคดีหรือว่าปู่โชคร้ายอะที่อายุยืน
ไม่รู้ มันยืนเองอะ